สวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่กับผมคิดดีพนรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้นะฮะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับรถตู้หน้ายาวตัวเตี้ยนะคันนี้ปี 2021 เลย นะฮะโอ้โหนะใครที่หารถใช้ครอบครัว หารถวิ่งงานหรือรับจ้างนะฮะคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับผมนะเดี๋ยวจะพามาดูรอบคันนะฮะว่า นะฮะไฮเอทนะฮะคันนี้จะสวยแค่ไหนนี่นะฮะโอ้โหสีขาวนะครับผมนะ นี่นะฮะ ไฟหน้านะฮะสภาพนะกันชนนะเป็นสีขาวแล้วนะฮะ สวยมากนะคันนี้ต้องบอกเลยว่านะ <coughs> เป็นรถตู้นะเชิงพาณิชย์นะใช้ส่วนตัวก็ได้นะใช้ในครอบครัวก็ดีนะหรือเอาไปวิ่งร่วมกับบริษัทก็ดีนะครับผมนะเอาไว้ส่งพนักงานเนาะพนักงานโรงงานพนักงานบริษัทนะครับผมนะหรือไว้ใช้สำหรับนะฮะ พนักงานที่อยู่ในบริษัทเราตนเองก็ได้นะครับผมนะถือว่านะฮะซื้อไปนี่คุ้มเลยนะครับผมนะ มาดูรอบคันฮะต้องบอกเลยว่า body เขาใหญ่มากนะสำหรับตัวหน้ายาวนี่นะฮะใหญ่มากนะครับผมนะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 นะครับผมนะโอ้โหดูนะฮะ กระทะฝาครอบล้อนะสวยๆเลยนะฮะตัดด้วยนะฮะสีแดงนะฮะโอ้โหนะดูน่ารักมากนะครับผมนะอ่ะมาดูนะฮะ ทั้งหลังกันนะครับผมนะคันนี้บอกได้เลยนะ รถไม่เคยเสริมแหนบนะฮะ แหนบเดิมนะโช้คเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับผมนะสามารถบรรทุกคนได้ 11 ที่นั่งเลยนะฮะ นี่มาดูรอบนอกก่อนนะครับผมนะนี่นะฮะมีกล้องหลังให้ด้วยนะมีกล้องหลัง มีเซ็นเซอร์ให้นะครับผมนะ ถือว่าคือเอาไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับผมนะคุ้มๆเลยนะรถตู้เนี่ยซื้อไปไม่มีขาดทุนแน่นอน นะครับผมนะอ่ะมาดูภายใน นะคันนี้จะได้ภายในเบาะสีดำนะ เบาะสีดำของเดิมนะของเดิมเลยนะครับผมนะดู นี่นะฮะไม่ใช่ชุด VIP นะ สิ่งสำคัญที่จะให้ชมคือเดี๋ยวนะ ตากล้องดูข้างบนก่อนนะคือระบบแอร์ นะระบบแอร์คันนี้เป็นสเปคของ Majesty นะ นี่เปิดไฟให้เห็นกันฉ่ำๆแบบนี้เลย นะฮะ โอ้โหนะเป็นแอร์ราวนะจอที่เบาะทุกตัวเลยเดี๋ยวจะพยายามให้ตากล้องเขา นะฮะดูความสวยงามของระบบไฟนะระบบแอร์นะคันนี้แอร์เย็นหนาวเลยนะ ซื้อคันนี้ไปนะเดี๋ยวจะแถมผ้าห่มให้ด้วยนะ ผ้าห่มก็ต้อง10ตัวเนาะ10ตัวนะคนขับไม่ต้องห่มนะฮะห่มเฉพาะผู้โดยสารพอนี่นะครับผมนะ ภายในสะอาดสวยสดใสมากนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูโซนด้านหน้า นี่นะฮะฝั่งคนขับนะ เป็นเบาะแยกนะฮะเบาะแยก คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ บอกได้เลยว่าคันนี้สภาพมือเดียวป้ายแดงนะครับอ่ะดูนะฮะพลาสติก บังแดด ไม่เคยแกะเลยตั้งแต่ออกมา นี่เราไม่ได้ซื้อมาหุ้มเองนะฮะเป็นพลาสติกมาเดิมๆจากป้ายแดงนะฮะอ่ะอันนี้อีกจุดหนึ่งจะให้ดูอย่ามองข้ามนะ ชุดแม่แรงชุดบล็อกที่มาจากป้ายแดงนะอยู่ครบหมดเลย นะฮะถือว่าลูกค้าเขาน่ารักมากนะครับผมนะไม่เอาออกส่วนใหญ่นะซื้อเข้ามานี่นะครับผมนะโอ้โหจะไม่ค่อยมีแม่แรงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ฝั่งคนขับกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูฝั่งคนขับดูฝาท้ายเลยดีกว่านะเดินผ่านมาละ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลย มาดูความพิเศษของเขาอีกจุดหนึ่งนะฮะสำหรับตัวไฮเอทหน้ายาวนะเบาะหลังสุดนี่นะฮะดู สามารถเก็บพับด้านข้างได้แบบนี้เลย นะฮะแล้วลูกค้าก็จะมีพื้นที่ใส่ของได้เยอะแบบนี้เลย นะครับผมนะนี่คือความพิเศษของเบาะแถวหลังนะฮะ สุดยอดมากนะฮะคุ้มเลยนะฮะกับพาราที่ผมให้วันนี้ นะคุ้มเลยนะกับราคาที่ผมจะให้วันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับ นี่นะฮะ ต้องจัดเลยนะครับผมนะ โอ้โหนะผมต้องบอกเลยว่านะราคาที่ผมจะให้วันนี้ให้กับ FC ให้กับพี่น้องทุกคนเอาไปใช้นะครับผมนะมันใหญ่เนาะใหญ่มาก นะแล้วคันนี้มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะอ่ะกล้องหลังอยู่ตรงไหน ตัวจออาจจะอยู่ที่คอนโซลเลยเห็นไหม อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะ โอ้โห นะฮะ นะมีแอร์แบ็กด้วยนะดูระบบแอร์นะฮะ นี่ระบบแอร์นะมีรีโมทนะ มีรีโมทให้ อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ นี่นะสีขาวสีสวยเลยนะครับผมนะ เห็นแล้วต้องชอบเห็นแล้วต้องถูกใจนะฮะบอกไว้ตรงนี้เลย มาดูนะฮะห้องเครื่อง นะ นะถ้าคันนี้ไม่สวยไม่เดิมนะครับผมนะลูกค้าขับรถกลับบ้านเลยนะไม่ต้องไปดูคันอื่นแล้วนะ นี่นะฮะคานหน้าเสริมสวยๆเดิมๆต้องแบบนี้ นี่นะสีมันจะไม่เต็มนะฮะ แล้วที่สำคัญนะนี่ลูกค้าชอบให้ถ่ายหัวน็อตเนาะ เราก็จะถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนี่นะฮะหัวน็อตซ้ายขวา นะฮะไม่เคยถอด นะขอดูฝั่งขวาหน่อย นี่ให้ดูนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องนะฮะ ใหม่ๆเลยนะฮะขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยตากล้องครับ นี่นะฮะดูนะฮะ น็อตแม้แต่ตัวเดียวนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะ นะเครื่องยนต์ 2.8 ขับหลังนะ โอเคเดี๋ยวมาดูราคากันดีกว่า นะฮะ นะคันนี้จัดฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับผมนะราคาที่ผมจะให้วันนี้นะฮะ 757,000 บาทนะรถปี 2021 นะเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับผมนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 15,000 นะฮะใครสนใจก็โทรหาพี่สุพรรณได้เลยที่ 0815198985 นะฮะหรือจะเป็น LINE แอดนะฮะ @DPR 1999นะครับผมนะหรือใครอยากจะมาดูตัวจริงคุณมาได้เลยนะฮะที่ถนนรามคำแหง 164 ติดถนนใหญ่เปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะใครที่อยากจะมาดูตัวจริงนะฮะผมบอกได้เลยว่าหนีไม่ออกอย่างแน่นอนไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ